ผมจะต้องไปส่งเอกสารให้กับเจ้าหน้าที่เวรที่ตึกเก่าของโรงพยาบาลครับ แต่เขาบอกว่าให้วางไว้ในห้องที่รอคิว เพราะตึกกำลังซ่อมใหม่ พอผมลงไปครับ ถึงได้รู้ว่าห้องนั้นมันถูกปิดตายไปนานมากแล้วครับ เจ้าของในเรื่องนี้ชื่อว่าคุณปอนครับ เป็นเจ้าหน้าที่ธุรการของโรงพยาบาลประจำอำเภอ โรงพยาบาลแห่งนี้มีตึกเก่าอยู่ที่ด้านหลัง ปิดปรับปรุงมาหลายปี เพราะว่าโครงสร้างมันไม่ปลอดภัย แต่บางส่วนของตึกยังสามารถใช้เป็นที่เก็บของชั่วคราวได้ เช่น พัดลม เอกสาร และเก้าอี้ เย็นวันนั้นครับ หัวหน้าได้บอกผมว่าให้เอาเอกสารสำคัญไปส่งให้เวรกลางคืน แต่เนื่องจากห้องทำงานดันปิดก่อนเวลา เขาจึงบอกว่าให้ผมอ่ะ เอาของไปไว้ในห้องรอคิวที่ชั้นใต้ดินครับ ของตึกเก่าแทน และก็บอกต่อว่าแค่เอาไปวาง ไม่นานเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่อีกคนไปรับเอง พอหลังจากที่ผมเดินมาที่ด้านล่างแล้วนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าประตูมันแง้มไม่อยู่ แต่ว่ามันดันมีกลิ่นอับชื้นลอยออกมาด้วย ผมเดินเข้าไปครับ พร้อมเปิดไฟฉาย เพราะไฟในห้องโถงเกือบครึ่งมันไม่ติดแล้ว ทางลงชั้นใต้ดินอยู่หลังเคาน์เตอร์ ห้องเวชระเบียน เป็นบันไดกว้างแต่เต็มไปด้วยฝุ่นและเศษใบไม้ครับ พอเดินลงไปถึงที่ด้านล่าง ผมเจอป้ายเหล็กขึ้นสนิมว่าห้องรอคิว ประตูไม้ทาสีครีมมน ปิดอยู่ครึ่งหนึ่ง เหมือนมีใครเพิ่งผลักเข้าไป ห้องนั้นมีเก้าอี้เหล็กเก่าครับ เรียงกันหลายสิบตัว แล้วมีเสียงหยดน้ำจากท่อด้านบนด้วยครับ ผมเดินไปที่โต๊ะด้านหน้าครับ วางแฟ้มเอกสารแล้วหยิบปากกามาเซ็นในเวลาสมุดบันทึก แต่ระหว่างที่ผมกำลังเขียน ผมดันได้ยินเสียงครับ ของขาเก้าอี้มันขูดที่พื้นจากมุมห้อง ผมคิดว่าอาจจะเป็นหนูหรือแมลงก็ได้ เลยไม่ได้ใส่ใจฮะ แต่พอเงยหน้าไปมองที่กระจกบานใหญ่ที่มันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับที่เซ็นสมุดครับ ผมเห็นเงาของคนใส่ชุดคนไข้ นั่งอยู่แถวหลังสุด ทั้งทั้งที่เมื่อกี้ผมหันไปแต่ไม่เจอใครครับ แล้วพอเหลือบกลับมาที่กระจกเงานั้นมันก็ยังอยู่ เหมือนว่ามันกำลังที่จะลุกขึ้น ผมเริ่มหัวใจเต้นแรงแล้วครับ จังหวะนั้นผมดันได้ยินเสียงฝีเท้าอีก สองถึงสาม คู่ด้วยมั้ง ถ้าจำไม่ผิด จากมุมห้องอีกด้านหนึ่งครับ ทันใดนั้นเอง ผมเห็นไฟที่มันฉายเข้ามาจากตรงที่ประตูครับ แล้วมีเจ้าหน้าที่เวรครับชายกลางคนถามว่าคุณลงมาทำไม ผมก็อธิบายเรื่องเอกสารครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ได้มีพนักงานบอกว่าให้เอามาวางไว้ จากนั้นก็ไปได้เลย ในด้านของเจ้าหน้าที่เวรนะครับ เลยหน้าซีดเลยฮะ แล้วบอกว่าห้องเนี้ยมันไม่ได้ใช้มาห้าปีแล้วนะ ตั้งแต่เกิดเหตุไฟไหม้ แล้วคนไหนที่เป็นคนบอกให้คุณมา คุณแน่ใจนะเพราะห้องนี้ไม่มีคนใช้จริงๆจากนั้นได้เล่าต่อว่าตอนนั้นที่มันเกิดเหตุไฟไหม้เนี่ยเนื่องจากไฟมันดันช็อตในตึกครับและระบบล็อกของประตูชั้นใต้ดินมันขัดข้องทำให้คนที่มารอคิวติดอยู่ด้านในเกือบสิบคนได้ทุกคนเสียชีวิตเพราะความร้อนและควันตั้งแต่นั้นมาห้องนี้เลยถูกปิดไม่ได้ใช้งานจนถึงปัจจุบัน ระหว่างที่สองคนคุยกันอยู่ เสียงของเก้าอี้มันขูดที่พื้นดังอีกแล้วครับแต่คราวนี้มันเหมือนกับว่าไม่ได้ดังจุดเดียวหลายจุดเลยครับ แล้วเจ้าหน้าที่เวรก็ชะงักไปเลยจากนั้นหันไฟฉายไปส่องเก้าอี้หลายตัวเริ่มเคลื่อนเองได้แบบช้าๆเหมือนมีคนกำลังมานั่งครับคุณปอนเหลือบไปมองที่กระจกอีกครั้ง แถวเก้าอี้มันเต็มไปด้วยชุดคนไข้สีฟ้าบางคนผิวไหม้ครับบางคนหน้าไหม้ด้วยพวกเขาลุกพร้อมๆกันแล้วหันหน้ามาที่เราทั้งคู่ผมเลยบอกว่า คุณรีบหนีทันทีครับจากนั้นก็ดึงแขนแล้ววิ่งออกมาจากห้องนั้นก่อนเสียงขาเก้าอี้มันก็ยังขูดที่พื้นอยู่แบบนั้นครับ แต่พวกเราทั้งสองคนไม่ได้สนใจเลยรีบวิ่งขึ้นไปโดยทันที หลังจากที่ขึ้นมาได้แล้วนะครับคุณปอนก็เลยถามกับพี่เวรว่าแล้วพี่อะลงไปเจอผมได้ยังไงเขาก็เลยตอบว่าก็เมื่อกี้ผมเห็นน่ะคุณเดินลงมาผมเป็นห่วงก็เลยเดินตามมาแค่นั้นเองแต่ก็ไม่คิดว่าจะเจอเรื่องแบบนี้ด้วยกันทั้งคู่ในโรงพยาบาลครับ ตั้งแต่วันนั้นคุณปอนก็ไม่กล้าเดินใกล้ตึกเก่าอีกเลยและทุกครั้งที่ได้ยินเสียงของเก้าอี้ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามผมจะสะดุ้งเสมอ เพราะเหตุการณ์ในรอบนั้นมันทำให้ผมฝังใจไปตลอดชีวิตครับกับห้องรอคิวใต้โรงพยาบาลเก่า